ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถบรรทุกอ้อยครับ ขานี่เกือบจะต้องตัดขาทิ้ง ทุกอย่างมัน fail down หมดครับ มันก็เลยคิดฆ่าตัวตาย จนได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาเคยดูแลผมในฐานะพยาบาลคนหนึ่ง แต่โอคือหัวใจทั้งหมด สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับผมทักเหล็กกล้านะฮะหรือว่าตู่นะครับ ตู่ทักเหล็กกล้า
พี่ตู่คะตอนที่เดินออกมาง้อเห็นขาของพี่ตู่เดินไม่ได้ถนัด
อ๋อ เกิดจากอุบัติเหตุนะฮะทางด้านรถ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปชนกับรถบรรทุกอ้อยครับ ขานี่เกือบจะต้องตัดขาทิ้งครับ แล้วก็นิ้วมือถูกไม้ปักลงไปนะฮะสมองบวมอะไรหลาย ๆ อย่างครับ
กี่ปีมาแล้วคะ
4-5 ปีที่ผ่านมาครับครับ
ก็ไม่นานมาก
โอ้แล้ว
ใช่ครับ
รักษาตัวนานไหมครับ
ทั้งหมดปี 8 เดือนครับ
โอ้โห
หยุดทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยครับ
อยู่เฉยๆคือ1 ปี 8 เดือน
ใช่ครับผม
แล้ว
ใช่ครับ
เรื่องขนาดนี้มันต้องเคยมีช่วงที่ท้อบ้างวันที่ท้อที่สุดเนี่ยเป็นยังไงคะพี่
ทุกอย่างมันเฟลดาวน์หมดครับ มันก็เลยคิดฆ่าตัวตายครับ เริ่มจากครั้งแรกก็คือกินยาเหมือนยาคล้ายๆยาคลายเครียดนะครับ กินให้ปริมาณที่มากมากพอที่จะทำให้ตัวเอง แต่สุดท้ายแล้วก็มีคนมาช่วยได้ครับ
อืม
แล้วก็ครั้งที่สองก็คือใช้อาวุธปืน แต่หมาที่ผมรักเนี่ยเขาก็เห่าผม
โอ
เหมือนกับอยู่ๆเขาก็มาเห่า
้
แล้วผมก็เหมือนกับผมได้สติขึ้นมาผมก็วาง แล้วก็มีครั้งที่3ใช้เชือกนะฮะผูกกับราวตากผ้าของอพาร์ตเมนต์นะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักตัวที่เยอะมันก็เลยทำให้ตัวผมร่วงลงมา ก็ได้สติกลับขึ้นมาอีกเหมือนกัน
โห
ครับ ก็เลยจนได้มาเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งฮะซึ่งเขาเคยดูแลผมในฐานะพยาบาลคนหนึ่ง เราได้พูดคุยกันผ่านทาง Facebook นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็สนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ตอนนี้ยังคุยกับพี่พยาบาลท่านนั้นอยู่ไหมคะ
แต่งงานกันแล้วครับ
ว้ายเห็นไหม
ครับ
ความรักเกิดขึ้น
ผู้หญิงคนนี้เมื่อเข้ามาในชีวิตพี่เปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตพี่บ้างคะ
ทุกอย่างครับ ทุกอย่างในชีวิตผม ความคิด ทัศนคติ โดยเฉพาะความสุข เขาเปลี่ยนแปลงความสุขของผมจากเมื่อก่อนผมเคยมีความสุข แต่ตอนนี้ผมกลับกลายเป็นคนที่มีความสุขมาก จนผมคิดว่าไม่มีใครที่มีความสุขได้มากเท่ากับผมอีกแล้ว
โอ
ครับ
เหมือนหนังเลยเนอะ
โอ้ถ้าเป็นหนังเราก็ยังบอกเลยว่าโอ้โหมันจะจริงเหรอหนังเรื่องนี้มันดันมีอยู่จริงอ่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ อืม
ครับผม
ครับ
ภรรยาของพี่ชื่อน้องอะไรครับ
ครับ โอครับ
น้องโอนะครับ
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับน้องโอพี่ตู่เชิญได้เลยครับ
โอไม่ใช่ทุกอย่าง โอไม่ใช่ทั้งหมด แต่โอคือหัวใจทั้งหมด ที่ พี่จะมีให้ และสัญญาเราจะอยู่ ด้วยกันไปตลอด จนกว่าพี่จะไม่มีลมหายใจ ขอบคุณในการดูแล ขอบคุณทุกๆอย่างเลย ขอบคุณสิ่งดีๆทุกอย่าง ขอบคุณ รักโอนะ
เคยบอกรักตรงๆไหมพี่
มีบ้างครับ
ทำไมไม่บอกบ่อยๆอ่ะ
ไม่ค่อยว่างครับ
เฮ้ยพี่ ต้องพยายามอ่ะสมมุติว่าผมพาน้องโอมาพี่จะบอกอะไรน้องโอแบบถ้าจังๆเลยอยากบอกอะไรโอ
ก็ ชงกาแฟให้หน่อย
อ่ะ งั้นเชิญพี่เลยครับเชิญพี่บอกน้องเลยครับ
อุ้ย อุ้ยด้วย ชงกาแฟให้หน่อยดิ
เดี๋ยวนี้เขาบอกรักกันวิธีนี้นะครับชงกาแฟให้หน่อย
ครับ
โอครับสำหรับโอ พี่ตู่มีความหมายในชีวิตกับเราอย่างไรครับ
ที่สุดเลยค่ะ ทั้งชีวิตคือ ขาดเขาไม่ได้
คนหนึ่งเป็นหัวใจของอีกคนอีกคนก็เป็นลมหายใจซึ่งกันและกันนะครับผมว่าแม้ชีวิตพี่จะเคยผ่านความมืดมิดแต่ว่าเรื่องราวชีวิตพี่จะเป็นแสงสว่างให้กับอีกหลายต่อหลายคนครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
อัจฉริยะเกินร้อยนักกีตาร์
ครับ
fingerstyle ของเราพี่ตู่ครับขอบคุณครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ